อ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผม คือถ้าทุกคนนะครับ ในที่ ที่มีคลองไหลผ่าน ทุกคนช่วยกันทำเนี่ย ขุดสระเนี่ย ทำแก้มลิงนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันทำนะครับ จะเก็บน้ำได้มหาศาลเท่ากับเขื่อนใหญ่ๆเขื่อนหนึ่งเลย แต่ลงทุนนิดเดียว คืออันเนี้ย พ่อผมก็ให้ดินเข้าไป แล้ว ให้ให้ให้รถดินอ่ะที่เขาไปรับถมที่อ่ะให้ดินเข้าไป อ่า แต่ได้สระฟรี อ่า เพราะว่าข้างล่างนั้นพ่อผมก็ทำนานะครับผมทำนาประมาณเกือบห้าไร่นะครับ ก็อาศัยน้ำเนี่ยไปทำนา ถ้าถ้าทุกคนช่วยกันทำแบบนี้ ปัญหา น้ำท่วมน้ำแล้งของประเทศไทยก็จะลดลงอ่ะฮะ ก็จะลดลงอย่างมากเลยอ่ะฮะ เนี่ย ของผมนี่ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ช่วยเล็กๆแต่ถ้า มันเหมือนมดอ่ะค่อยๆช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยมันก็จะจะเก็บน้ำได้มหาศาลเท่ากับเขื่อนเขื่อนหนึ่งเลยแหละความคิดของผมนะแต่เป็นการลงทุนที่ที่น้อยมากแล้วมันก็ได้ประโยชน์มหาศาลสำหรับหน้าแล้งที่จะเอามาใช้งานอ่ะฮะพ่อผมนี่ทำข้าวโพดปีละสามรอบนะครับผมคือมีมีน้ำ อ่าแกมีที่อยู่ประมาณร้อยไร่แล้วแกขุดสระสระใหญ่ อีกอีกแปลงหนึ่งด้านหนึ่งก็คือคลองมันไหลมาจากแปลงใหญ่นู่นแหละแล้วมันก็ไหลมามาอะไรนี้อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งที่มันโค้งมาหากันคลองเนี้ยแกก็เอาเข้าตรงนู้นอ่ะแกขุดสระประมาณสี่ไร่ แล้วก็เก็บน้ำไว้แล้วหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วงแกเอาน้ำจากนั้นอ่ะมาใช้ แกทำข้าวโพดได้ปีละสามรอบ ปีละสามรอบนะครับก็คิดดูแล้วกันคนอื่นมีที่สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่สี่สิบไร่ไม่ยอมเสียสละที่ดินที่ติดคลอง แถมมาด่าพ่อผมว่าทำไมโง่จังขุดทำไมให้เสียที่ แต่ผลสุดท้ายพอผลทิ้งช่วงผลแล้งมา สิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบสี่สิบไร่แปดสิบไร่ร้อยไร่เสียหมดเลยปีนั้นก็คือไม่ได้ของอะไรเลยก็คือขาดทุน บางคนผมเห็น ต้องตัดแบ่งที่ดินขาย ให้แก่ เจ้าหนี้ บางคนก็ต้องเช่าที่ดินของตัวเองทำดูมันน่าช้ำใจขนาดไหนเกษตรกรไทย แทนที่จะเสียสละที่หน่อยเดียว สละสี่เพื่อได้อีก เป็นร้อยแล้วมันทำ ถ้าเรามียี่สิบไร่เราสละสักสองไร่เหลือสิบแปดไร่เราทำสามรอบอ่ะ มันมันมันห้าสิบหกสิบไร่เลยนะถ้าสามรอบ คือคือคิดต้องคิดให้ ให้ให้มันมัน มันมันลึกมันไกลกว่านั้นอย่าคิดว่าที่ยี่สิบไร่ ขุดสองไร่อุ้ยมันหายไปสองไร่ตอนนี้ที่เหลือสิบแปดไร่ไม่ใช่นะถ้าคิดแบบนั้นคิดตื้นเกินไปแต่เราคิดว่าสิบแปดไร่เนี่ย ที่เหลือเนี่ยแต่เราทำได้สามรอบเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่แล้ว อ่ะฮะ ก็คือ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไร่คิดดูอ่ะมันคุ้มค่ากันนะ ครับฝากไว้แล้วกันสำหรับเกษตรกรทุกท่านสำหรับประชาชนคนไทยที่มีที่ติดน้ำนะโอเคครับ